ครั้งที่พี่ถ่ายรูปทีไรมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
เออน้ำหอม
<chuckles>
นี่นะมัน
ตึ๊ด ตือตึ๊ด ไอ้เหี้ย เฮ้ยเค้กว่ะ อ้าว อ้าว อ๋อนี่ไง เอาเค้กมาเสิร์ฟฉันซะพ่อบ้าน
พ่อบ้านชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อเซบาสเตียน
<laughs> เป็นชื่อที่ค่อนข้างคลาสสิกเลยนะครับ
<chuckles> โอ้ my god ฉันกินเค้กไม่เป็นลืมไปไดเอทอยู่
ไดเอทที่เบคอนตอนตี 4อะนะ
เฮ้ยเบาเบาได้เบาเบาได้เบา อย่าไปพูด ใครเขาให้พูดเรื่องชีวิตจริงอย่างเนี้ยอู้
เอ๊ะ
เอ้าสรุปเป็นชีวิตจริงเหรอครับเนี่ย
อ๋อ
อะไรอ่ะได้กินเค้กกันสามคนหนูไม่ได้กินคนเดียว
ก็ วันนี้วันเกิดพวกผมสามคน
ฮะ
ได้ถ้าฉันไม่ได้กินเค้กก็อย่าบอกว่าใครจะได้กินเลยแล้วกัน
อร่อยวะเนี่ยเบียวไปเรื่อยเลยอุ้ย
ลากใส่เลยลากใส่เลย
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นคุยกันได้คุยกันได้
ลากใส่เบรกแดนเลย
แต่ลากใส่ให้นะคะ
ขอเสียแบบนี้ตลอดไปได้ไหมครับ
รับเต็มเต็ม
<chuckles> เสียงโคตรได้เลย
พี่เครื่องไหนเดี๋ยวผมปั่นไปเครื่องนั้นเลย
พี่ พี่อยู่แถวนี้แหละแถวเรือ
เฮ้ยผมอยู่ล่างเรือพี่เอ้า <laughs> จัดเลยพี่
เอ้า
หนูอยู่นี่นะ
มาดิไป เอ้ย
สุดอีกเครื่องเลย ไป <laughs> สองเครื่อง
อุ้ย
เสียคอมโบอ้าวไอ้คีอย่าให้มันรู้ไปช่างภาพหรือจะซื้อพวกเรา
โจสมิธ
อืม
เราต้องได้เครื่องนี้แล้ววะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ทำไมไม่มีหมออ่ะทำไมอ่ะ
เฮ้ยคีเราต้องเราปิดไอ้นี่ไปเลยเรามันไม่ต้องส่งข้อมูลคีมันถ่ายรูปมึง
อ่ะปิด
เออ
แย่ละสวยละ พี่หนูจะไปบนเรือนะ
ได้เลยครับ
โอเค
โอเคมาแล้ว พลังเริ่มมาแล้ว
มันดูยังไงอ่ะเวลาภาพถ่ายหมดอ่ะโอ้
ก็ดูตรง
เอ่อ กรอบ
มันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วนะ
อุ้ย
ฮะ
คอมโบพัง
ทำไมพี่ไม่แยกไปปั่นกันนะ
เพราะว่าถ้าภาพถ่ายมันหายมันคูลดาวน์ยังไงล่ะจะเอาเครื่องนี้ให้เสร็จมันคือแผนการ
จะลง
นี
นะ
่ คุมไหม
หนูอยู่นี่นะข้างบนนี่นะ
ได้เลยครับเฮ้ยมันมาเจอเราแล้ว
ลมคู่เลย
ไม่เป็นไรมันไม่ได้ เอาไอ้นี่เรา ไม่ได้จับพวกเราไปนั่ง
มันเข้าเรือพี่
โอเค
ไม่รู้ขึ้นชั้นสองวะระวังด้วยยก
หนูฮิวไปแล้วหนูฮิวไปแล้วมาฮิวหนูหน่อย
โอเค
อยู่ข้างบน
ตื้อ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 
โอ้ไม่ทันแล้วเจอหนูละ
เอาวะ สายฟ้าแสนโวลต์เลยคี
ไปไม่ทัน มันเดินสวนไปนู่น
ไม่นะ
เนียนแบบ เนียนซะด้วย
ไปแล้วครับมันเห็นเราแล้ว ไม่ไล่ อ้าวไล่นั่นไง มันมาอยู่กับฉัน ไปเลยตัวฉัน วิ่งไป
ฮิวดีกว่าพี่ นี่มันบ้านเกรซนี่หว่า
มันอยู่กับฉัน ทุกคน มันอยู่กับฉัน
สู้ๆพี่
ไม่ต้องห่วงพี่สู้แน่นอน
<chuckles>
เฮ้ย อาจจะเฮ้ยเออมันบิง
ฮิวหนู นี่
อยู่ไหนนะข้างบนใช่ไหม
นี่ผม ส่งสัญญาณไปแล้ว
มันบิงทุกคน
อุ้ย ไม่ทันหมอพี่
มันอยู่ห้องวีไม่
ยังไม่ทัน
อ๋อ
นะ เราจะต้องตายเพื่อทุกคนต้องรอด
เอ้า ดูผิดคน
เอือ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ห้องวีครับ อยู่ห้องวีครับ มาช่วยฉันหน่อยครับ เอือ
อุ้ย เอาหยกก่อนไหมพี่ <chuckles>
แล้วฉัน
ไม่ได้พี่ตัวปั่นพี่ต้องโดนฮิวก่อน
<chuckles>
ไม่ ไม่มีใคร ไม่มีใครเลือกฉันเลย
พี่อย่าไปพี่ ต้องไปแน่
โอ้แล้วห้องวีปังมากอ่ะ
ๆอืมต้องไปหยกเราต้องไปใช่
อือฮึ เชื่อมั่นสิ โอ้ยมันตีใครอ่ะมันตีนักโบราณวัตถุอยู่
ไม่เจอพี่ พี่เน็กตายเลย
มาตี
พี่กำลังผมกำลังไปอยู่แบบวิ่งสุดความสามารถเลย
มาให้ทันที
ฟังน้ำเสียงผมนะพี่ผมจริงใจมากเลยกำลังไปช่วยพี่เนี่ย
ทีล็อกตัวโน้ตฉันไป
โน้ตอะไรพี่
เออ เอือ หรือความจริงอะนะประพันธ์ไม่ใช่ทางของเราวะ
บองโกเหรอพี่
ใช่ไหม ต้องเติมล่ะ อุ้ย
อืมหันอยู่แถวนี้ ไปอยู่หลังเลยที่ว่า <chuckles>
ทีหนีให้ได้ เออ
อุ้ย
ที
ผิดฝั่ง ไม้ใกล้ฉันไปอยู่ไหนหมด
มันเอาบิงมาเพื่อน เจ้าหมอนี่มันหลาย
ผมว่าผมไปทำหน้าที่อื่นดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs>
<chuckles>
เออ จะรอดไหมเนี่ยอุ๊ย
ไม่รอดก็ต้องรอด
อยู่แถวนี้นะอยู่หน้าเป้า
<chuckles>
ไปก็ไปวะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
โอ
ใจเย็นนะฮะ
้
ตุ๊บ
อุ้ย
เอออ้าว
โอ้โห เออลืมไปเจ็บเซี่ยว
<chuckles>
โอ้เอ้ย เจ็บเซี่ยว
ไม่เป็นไรนะคี
ให้ผมไปยืนดูกับพี่
จะรอดนายอยู่บนสวรรค์
ตรงเนี้ยแหละ
<chuckles>
อย่างเงี้ยแหละพี่มันไม่มีหมอก็เป็นเงี้ย
ผมยืนดูพร้อมไอ้นี่เลย เหมือนที่ผมปั่นกับพี่เลย
วิ่งไปเลยเออ
อุ้ย โหคุณพระ
ไปเลยเธอรักความหวังของหมู่บ้านเอาไว้แล้ว
ฮะพี่อยู่ไหนวะทำไมผมไม่เห็นพี่อะพี่
ทำไมน่ะเหรอฉันอยู่ในหมวดสังเกตการณ์ยังไงล่ะ
Daddy
ที่แห่งนี้ไม่ต้องการวิญญาณนักสืบถึงสองดวงหรอกนะ
อยู่ในเรือเลย
นะอุ๊ยทำมาเป็นวาร์ปรอยเท้า
วิ่ง กลับ
ปุ๊บ โคตรตึง
เอามาหิวจังอ่ะ
หรือทั่วไปไม่ใช่ทางของเราวะแรงเปิดแล้วก็ควรไปแรง
<chuckles> ไม่ใช่